เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ของน้องจ๊ะจ๋าในช่องยูคานะคะ วันนี้จ๊ะจ๋าพามาชมในส่วนของเก๋งโคโรล่าอัลติสนะคะ เป็นตัว 1.6G ปี 2020 นะคะ คันนี้ได้สีขาวนะคะ มาอยู่ที่ 130,000 โลนะคะ แล้วก็เป็นรถหน่วยงานเข้าศูนย์ maintenance ตลอดนะคะ ใครอยากได้ตัวรถสวยๆนะคะ เอาไปใช้งานได้เลยนะคะ โครงสร้างสวยเดิมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโครเมียมด้านหน้านะคะ กับตัวป้ายทะเบียนนะคะ 8185 นะคะ แล้วก็เลข 9 อยู่ข้างหน้าสวยนะคะคันนี้ ฟรีดาวน์ตกผ่อนเดือนละประมาณ 8,000 บาทนะคะ ลูกค้าสามารถฟรีดาวน์ได้ รายได้ขั้นต่ำ 16,000 บาท เช่าซื้อคนเดียวจบไม่ต้องค้ำนะคะท่านผู้ชม ใครสนใจอยากได้รถสีสวยทักหาน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์เข้ามาได้เลยนะคะ แม็กแท้แม็กเดิมนะคะ รายละเอียดตัวรถสดๆ ใหม่ๆ สวยๆนะคะ รถรับประกันนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกระสีกอไม้แน่นอนนะคะ ภายในสวยสดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเบาะนะคะ เบาะแท้เบาะเดิมนะคะ ไม่มีการแก้ไขดัดแปลงนะคะ รวมไปถึงเกียร์นะคะแอร์นะคะ ทุกอย่างทำงานได้ปกตินะคะ ระบบแอร์แบ็กใช้งานได้เหมือนเดิม โครงข้างสะคานเสา A เสา B ไม่มีแกะไม่มีถอดนะคะท่านผู้ชมนะคะ ใครอยากได้ตัวรถสวยๆเดิมๆ แนะนำนะคะ เข้ามาชมรถตัวจริงได้นะคะท่านผู้ชมที่ถนนเสรีไทยซอย 68 นะคะ โครเมียมยังใสๆใหม่ๆอยู่เลยนะคะท่านผู้ชมนะคะ ด้านหลังทั้งกว้างทั้งใหม่นะคะ เบาะไม่มีช้ำแต่อย่างใดนะคะ รถจอดอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ถนนเสรีไทยซอย 68 ก่อนถึงสี่แยกมีนบุรีกรุงเทพ แก็บด้านข้างสวยนะคะ ไม่มีตกไม่มีอ้าไม่มีง้างนะคะท่านผู้ชมไฟท้ายสวยเดิมๆนะคะ มาพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์ถอยที่ติดมาให้เรียบร้อยนะคะท่านผู้ชม ไฟท้ายใสเดิมนะคะ ไฟท้ายไม่มีแตกไม่มีร้าวนะคะ แล้วก็กระจกด้านหลังเป็นกระจกไล่ฝ้าค่ะท่านผู้ชมนะคะ แล้วก็ตัวที่ฝาท้ายเนี่ยสามารถเปิดจากด้านหลังได้เลยนะคะนี่ ด้านหลังนะคะ เก็บของสัมภาระได้นะคะท่านผู้ชมในสภาพเดิมมากๆเลยนะคะรอยสะโพกซ้ายสะโพกขวารอยเม็ดอาร์คนะคะ อยู่ในสภาพเดิมสมบูรณ์แบบนะคะ รวมไปถึงนะคะ ช่วงล่างนะคะ ลูกค้านี่ในช่วงล่างที่เก็บล้ออะไหล่นะคะ คือเครื่องมือแม่แรงครบนะคะล้ออะไหล่นะคะ ถุง หลุมใส่ล้ออะไหล่เนี่ยไม่มีแก้ไขดัดแปลงนะคะทุกคนนะ สภาพเดิมสภาพสวยนะคะ ตัวสะโพกซ้ายสะโพกขวาไม่มีรอยแกะรอยถอดนะคะท่านผู้ชมนะคะ สนใจทักหาน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์เข้ามาได้นะคะท่านผู้ชม ตัวแก็บด้านข้างสวยเดิมนะคะ ตัวล้อแม็กอัลลอยนะคะ ได้ดิส4ล้อแล้วเรียบร้อยนะคะท่านผู้ชมนะคะล้อแม็กทั้ง4ล้อไม่มีรอยเบียดรอยชนแต่อย่างใดนะคะท่านผู้ชม กันสาดมีให้เรียบร้อยนะคะ ใครสนใจตามหารุ่นนี้อยู่ไม่ควรพลาดนะคะ แผงประตูดูสดดูสวยดูใหม่นะคะ คานเสา A นะคะ คานเสา B เนี่ย ตัวรถสดนะคะท่านผู้ชม และค่าตัวนี้เนี่ยนะคะ ลูกค้าสามารถเช่าซื้อคนเดียวจบแบบไม่ต้องค้ำได้นะคะ รายละเอียดของตัวรถก็คือเดิมสวยตรงปกแน่นอนนะคะ รับประกันนะคะ เรามีการตรวจสอบ inspector ให้ถึง 274 รายการนะคะคนไหนที่อยากได้รถเก๋งโคโรล่าอัลติสนะคะ ทั้งรุ่นทั้งทนนะคะ แล้วก็สไตล์ประหยัดนะคะ อะไหล่หาง่ายปัญหาจุกจิกกวนใจไม่มีนะคะ รุ่นนี้เอาไปใช้งานในระยะยาวๆได้เลยค่ะท่านผู้ชมนะคะเบาะนะคะไม่มีล้มนะคะ สภาพเบาะเดิมนะคะ ถุงหุ้มเกียร์อยู่ในสภาพเดิมสมบูรณ์แบบนะคะ รวมไปถึงนะคะ ตัวพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ หน้าจอยกลอยนะคะสำหรับตัว 1.6G นี้นะคะ ยังไม่มีกล้องถอยนะคะ ลูกค้าแต่เราสามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้นะคะคอนโซลแอร์นะคะเป็นแอร์ออโต้ให้แล้วเรียบร้อยนะคะพวงมาลัยเนี่ย ลูกค้าดูได้เลยนะ สภาพพวงมาลัยไม่มีถลอกรถสวยเดิมทั้งคันนะคะ รับประกันได้เลยนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวจ้าจ๋าจะพาไปชมในส่วนตัวของเครื่องยนต์นะคะ เครื่องยนต์ช่วงล่างนะคะ หรือว่าจะเป็นในส่วนของ ระบบนะคะ การทำงานต่างๆของตัวรถเนี่ยนะคะ เอาไปใช้งานต่อได้เลยค่ะ ลูกค้านะคะ ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมเลยนะคะ สวยจริงนะคะท่านผู้ชมนะคะ ฝากระโปรงเหลี่ยมสันฝากระโปรงอยู่ในสภาพเดิมนะคะ รวมไปถึงตัว โครเมียมด้านหน้ายังดูสดๆใหม่ๆสวยๆนะคะ ด้านหลังนะคะท่านผู้ชมใครสนใจนะคะทักหาน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์ได้นะคะ ถ้ามาไม่ถูกนะคะ สามารถ add ไลน์เบอร์โทรของน้องจ๊ะจ๋านะคะ โทรเข้ามาสอบถามเส้นทางได้นะคะ หรือว่าจะ add ไลน์นะคะ โทรวิดีโอคอลหาดูรถนะคะท่านผู้ชมแคปทะเบียนนะคะ เห็นคันนี้เราชอบนะคะ สีขาวถูกชะตาถูกสเปคนะคะ แคปทะเบียนแล้วก็ มานะคะ โทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับจ๊ะจ๋าได้นะคะ เดี๋ยวเราไปชมเครื่องยนต์พร้อมๆกันค่ะ ค่ะนะคะ เรามาชมสภาพเครื่องยนต์พร้อมๆกันนะคะ สูบนะคะ เป็นเครื่องยนต์สี่สูบนะคะ เครื่องยนต์สวยเดิมสดนะคะ ไม่มีรอยซึมรอยหยดรอยเยิ้มของน้ำมันเครื่องนะคะ รวมไปถึงน็อตฝากระโปรงอยู่ในสภาพเดิมนะคะ เบ้าโช้คกระบอกโช้คอยู่ในสภาพสดใหม่นะคะ ตัวน็อตคานด้านหน้านะคะ สภาพเดิมสภาพสวยกิบล็อกอยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบนะคะ รวมไปถึงแม้กระทั่งคำเตือนนะคะต่างๆนะคะคานหน้าเดิมนะคะน็อตไม่มีแกะไม่มีถอดนะคะ แบตเตอรี่เพิ่งเปลี่ยนให้ใหม่ๆเลยค่ะ ลูกค้านะเพิ่งเปลี่ยนนะคะท่านผู้ชมนะคะ เบ้าโช้คสวยเดิมใหม่นะคะ เรามาดูตัวรถของจริงได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะถนนเสรีไทยซอย 68 สีขาวเนี่ยเป็นสีที่ยอดนิยมและเป็นสีที่ขายดีนะคะ ใครอยากได้รถสีสวยทักหาน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์มาเอาตัวรถเดิมๆไปใช้งานได้เลย นะคะ เบอร์โทรน้องจ๋า 0634235361 นะคะ น้องก็จ๋าดูแลเคสเองได้ เอ้ย ลูกน้องก็จ๋าดูแลเคสเองทุกเคส แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงที่ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้าน มีบริการส่งรถสไลด์ให้ ภาษีพรบพร้อม รถคันนี้มีเล่มเรียบร้อยค่ะท่านผู้ชม เล่มนะคะ เป็นเพชรยนต์แล้วเรียบร้อย เพราะฉะนั้นลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะ ซื้อรถที่นี่ได้การรับประกัน ได้ warranty ได้คุณภาพแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้ก็ใครที่ชื่นชอบอัลติสอยู่แล้ว แล้วก็อยากมีตัวเลือกเยอะๆนะคะ ก็มาหาน้องจ๊ะจ๋าที่เพชรยนต์นะคะ เปิดทำการทุกวันตัวเลือกมากกว่า 60 คันค่ะท่านผู้ชมมาเลือกได้เลย นะคะครบจบครบวงจรนะคะไฟแนนซ์ standby รอทุกวันนะคะลูกค้าซื้อสดรับรถได้ภายในวัน จัดไฟแนนซ์ก็สามารถรับรถได้ภายในวันเช่นกันค่ะนะคะสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้จ๋าด้วยนะคะ เดี๋ยวพา ไปดูคลิปหลายๆคันหลายๆหลายๆแบบแล้วก็รถหลายๆคันนะคะ กดติดตามไปเลยเดี๋ยวคลิปจะจ๋าแจ้งเตือนนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ